สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ทิพย์สิมาตัดใบของไอ้นี่ออกก่อนจ้ะ ผักแพรวเนาะจ้ะเนาะ ผักแพรวนี่ตัดให้เขาขึ้นใหม่ไหมจ้ะ ข้างบนเขาแบบใบเขาเริ่มแก่เนาะ เขาก็จะตาย ผักแพรวนี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลย แล้วชอบไฟด้วย ปลูกในไฟติดดีดี ขึ้นยาวเลยดูดิ นี่นะ แต่ว่าเขาขึ้นเยอะเกินไปไง ทีนี้เราก็จะมาตัดออกให้เขาแตกขึ้นใหม่ เนี่ย เขาเป็นพุ่มยาว ยาวเกิน ตัดออก ตัดออกแล้วก็ให้เขาแตกขึ้นใหม่ ผักแพรวก็ปลูกง่ายมากเลยนะเนี่ย ตามข้อต่อเขาเนาะ ถ้าเราเอาลงดินเขาก็จะติดเลยนะ เนี่ย ตามข้อต่อเขาเนี่ย เอาลงดินปุ๊บนี่คือติดเลยอะ่ะ แต่ว่าทีนี้มันเยอะแล้วเนาะ เราก็ไม่อยากจะเอาไว้เยอะว่างั้นเถอะ ว่าเสียดายไม่เสียดายอยู่ แต่ว่าก็ไม่อยากเอาไว้เยอะ เนี่ย เยอะมากเลยนะเนี่ย ดูดิมันนะ แต่เราจะตัดช่วงนี้ออก ให้เขาขึ้นใหม่ว่างั้นเถอะ มันจะได้สวยๆ ไอ้น้ำเราก็ไม่ค่อยได้รดนะเนี่ย ดินมาตัดกันเลย ผักแพรวเนี่ย ตัดออก เนี่ย ตัดออกงี้นะเนี่ย ดูดิแล้วนะ ถ้าประมาณว่าถ้าเอาอย่างนี้ลงปลูกนะ ไอ้ข้อแถวนี้เขาเนี่ย ข้อแถวนี้เขาเนี่ย ไอ้ข้อแถวนี้เขาคือ รากจะขึ้นเลยเนี่ย เสียบลงตรงเนี้ย เนี่ยรากขึ้นเลยนะ ถ้าเขาอยู่ใต้ดินเนาะเนี่ย แต่เราก็จะเก็บเขาไปไว้อยู่ เดี๋ยวเก็บแค่ยอดเขาไปไว้ข้างในบ้าน ไว้กิน แต่ว่าก็จะไม่ทำต่อไง คือเรามีอยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่ทำต่อ เราเอาแค่นั้น เนี่ย กิ่งก้านเล็กๆน้อยๆเขาเนี่ย ถ้าเสียบลงดินนะ ติดหมดเลยเนี่ย อย่างเงี้ย เสียบลงดินติดหมดเลย เป็นข้อเป็นข้อนะ ไอ้นั่นก็เหมือนกัน ไอ้ต้นไอ้อะไร ใบชะพูอ่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่รอดหนาว ใบชะพูไม่รอดหนาว ตายแล้ว และคิดว่าคงไม่ขึ้นอีกแล้วด้วย ใต้ดินก็คงไม่มีแล้วแหละ คงตายหมดแล้วแหละ แต่เราก็นี่เลย ตัดออกไป ตัดออกไป เนี่ย ดูดินะ เขาขึ้นสูงเกิน เขาขึ้นสูงแล้ว แล้วตัดออกอย่างนี้ เดี๋ยวให้เขาขึ้นใหม่ มันก็คล้ายๆตัดแต่งเขาให้เขาขึ้นใหม่ ดูดินั่น สวยๆ แต่เก็บยอดไปไว้กินอยู่ โอ้ย ทำซุปหน่อไม้แซ่บแท้เด้อนี่ ซุปหน่อไม้แล้วก็ วันนั้นเราก็เอาเข้าไปทำไอ้ ใส่ป่นเห็ดอยู่ ตำเห็ดแล้วก็ไปใส่ นี่เลย ผักแพรว วันนี้มีแดด มีแดด เครื่องบินผ่านเยอะเยอะ เพราะว่าอากาศมันดีเนาะ และท้องฟ้ามันโปร่ง แล้ว ก็ เห็นเครื่องบินผ่านว่างั้นเถอะ แดดดีวันนี้ ตัดออก เนี่ย อย่างนี้ตัดให้เขาขึ้นใหม่ว่างั้นเถอะ ให้เขาแตกขึ้นใหม่ ว่าเอาไว้ไหม ไม่เอาไว้หรอก พูดถึงน่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ให้เขาแตกขึ้นใหม่สวยๆ แต่เอาไว้แค่ข้างล่างเขา เง่าเขา แล้วพวกที่นี่ก็เอาเขา ทิ้งไป เพราะว่ามันเยอะไง มันเยอะแล้วมัน ขึ้นยาวเนาะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ แล้วผักพวกนี้น่ะ เป็นผักกาด เป็น บรอกโคลี บรอกโคลี แล้วก็ ผัก กะหล่ำดอก อยากเอาออกปลูกข้างนอกอยู่ แต่ กลัวเขาตาย ก็เลยยังไม่เอาออก เอาออกไปไว้ข้างนอก ออกจากกล่องไปแล้วนะ เอากลับเข้ามาใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เก็บออกเลย ตัดออก สวยมาก ดูดิมันนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย เหลือไว้ค่ะ ตัดออกแล้วเนาะ เหลือเขาไว้แค่นี้ ให้เขาขึ้นใหม่ เนี่ย พุ่มใหญ่ๆก็ตัดออกไปเลย เนี่ย ให้เขาขึ้นใหม่แค่นี้เอง เพราะว่ามันเยอะด้วยต้นเก่าเขา มันเยอะ เนี่ย ต้นเก่าเขามันอย่างนี้แล้วอ่ะ มันยาวแล้ว เนี่ย ก็เลยตัดออก ให้เขาขึ้นใหม่ เนี่ย รากเขาตามป้องตามอะไรนี่ ถ้าเราเก็บไว้นะ ถ้าเราปลูกใหม่ก็ได้ แต่ว่าเราพอแล้วเราไม่ปลูกเลย เอาแค่กระถางเดียว ผักแพรวมีกระถางเดียวก็กินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้ว นี่ยัง กินไม่ทันเลย เห็นไหม ประมาณนี้เลย นี่คือผักแพรวหอมหอม หอมหอม ไม่จับไม่ได้นะ จับนี่หอมเชียว ผักแพรว ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วผักอย่างอื่นก็กำลังขึ้นนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยเราว่าเราจะเอาไปปลูกข้างนอกอยู่ แต่เราดูที่ต้นเขาโตแล้วไง ต้นเขาโตแล้วมันก็จะเริ่มล้มเนาะ เพราะว่าเขาอยากลงดินอะ อยากลงดิน เนี่ย เป็นบรอกโคลี บรอกโคลี แล้วก็ ไอ้ อะไรกะหล่ำดอก เนี่ย สองอย่างนี่ เราจะไปปลูกฝั่งกระเทียมไง ฝั่งกระเทียมมันไม่มีหลังคา เราก็ยังไม่กล้าเอาออก เพราะว่าเรากลัวเขาตาย แต่ว่าตายไหม ถ้ามีอะไรคุมไม่ตายนะ เพราะว่าผักพวกนี้เขาชอบอากาศหนาวอยู่แล้วเนาะ นี่สวยเลยนี่เห็นไหม ให้เขาขึ้นใหม่ทีนี้ให้เขาสวยๆ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาน้ำรดเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำรดเขา ประมาณนี้เลยเอาใส่กระสอบอาหารไก่นะเนี่ย กระสอบเขา ที่บ้านแม่ทิพย์นี่ไอ้นั่นเยอะ ไส้เดือนเยอะมากเยอะจริงๆไส้เดือนอะ เนี่ย แล้วตัวไอ้นี่เขาก็กำลังขึ้นนะ กำลังแตกยอดเนี่ย เต็มเลย ไอ้ อะไรวะ ยอดเขากำลังขึ้นต้นมะกรูด หน้าหนาวเขาไม่ขึ้นนะ เขา จะอยู่งั้นแหละเขาไม่ขึ้นหน้าหนาวอ่ะ จะขึ้นก็หน้าร้อนนี่หน้าร้อนกำลังหน้าร้อนกำลังจะมาเนาะต้นมะกรูดแตกเต็มเลย แตกยอดเต็มเลย ฝั่งโน้นก็เหมือนกันสองต้นฝั่งโน้นก็เหมือนกันแตกเต็มเลย ต้นมะกรูด เนี่ยพวกนี้ก็อยากออกเหมือนกันแต่ยังไม่กล้าที่จะเอาออกไง กลัวเขาตาย ต้นนี้เป็นไอ้นั่นอ่ะ กระหล่ำดอกเนี่ย ก็ไม่กล้าเอาออกเพราะว่า มันไม่มีอะไรคุมเขา ถ้าเอาออกก็ต้องมีหาอะไรคุม พลาสติกมีอยู่แต่ว่าไม่มีอะไรที่จะไปแบบว่า ให้มันขึ้น โดโดขึ้นหน่อยเพราะว่าเราคุมพลาสติกเลยไม่ได้เนาะเราเดี๋ยวเราลองทำดูกัน น่าจะได้อยู่นะเผื่อหาอะไรทำดู เอานี่ ต้องมีเทคนิค เดี๋ยวต้องไปหาดูก่อน ว่าจะทำยังไงนี่เลย ประมาณนี้เลยนะคะ ยอดนี้สวยๆเนี่ยเขาขึ้นใหม่ตัดเอาเขาออกแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เอาไปไว้ข้างนอกได้แล้วเนี่ยประมาณนี้ไปไว้ข้างนอกได้แล้วเราก็พยายามอยากประมาณว่าอยากเปิดกล่องนะ แต่ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ เพราะว่าตอนกลางคืนมันก็ยังหนาวอยู่เนาะแต่ที่จริงเปิดนะได้แล้วนะ เนี่ย บางไอ้ตะไคร้บางต้นก็ตายนะแต่เนี่ยเห็นไหม ก็ตายอยู่นะเนี่ย ตายแต่ว่าก็มีต้นใหม่ขึ้นมาไงเนี่ยอย่างนี้ ต้นตะไคร้ เดี๋ยวเราไปหาที่ทำ ที่ปลูกไอ้นี่ก่อนปลูกไอ้ ทำแปลงปลูกบรอกโคลี่ก่อน แล้วเราก็จะหาอะไรไปคุมให้เขา เนี่ย ไปก่อนนะคะคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามากำลังใจนะคะ ตัดต้นผักแพรวออก เยอะมากเลยแล้วก็ยาว ยาวก็เลยตัดเขาออกจ้ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายได้จ้ะเนอะ บ๊ายบายจ้า